แต่แล้วผมก็ได้ออกมาครับ วันนี้แดดมันร้อนหน่อย แต่น่าจะเป็นการพักผ่อนที่ดีผมว่า จุดมุ่งหมายของเราคือบางขุนเทียน เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าจะเจออะไรบ้าง กับการเดินทางครั้งนี้นะครับ กับเจ้า Yamaha Xmax 300
ความสุขมันคืออะไร คำว่าความสุข ผมว่ามีคนตามหาความหมายของมันเยอะพอสมควร คำว่าความสุขของแต่ละคนผมว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนต้องการมีบ้าน มีรถ มีเงินทอง มีชื่อเสียง มีทุกอย่าง แต่สำหรับบางคนผมว่า เขาแค่ต้องการเวลา
นี่ตอนนี้เราก็อยู่เส้นปู่เจ้าแล้ว มีอะไรอีกมากมาย รถล้อเยอะมาก จะเป็นการพักผ่อนที่ดีจริงหรือเปล่า โทษนะครับพี่ไอ้ตรงนี้รอแพข้ามฝั่งใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
แล้วแต่นะจะฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้เลือก
โอ้แต่ไปที่เดียวกันหมดใช่ไหมพี่ขอบคุณครับ นี่เป็นแพ
โอ้แคปล่าทั้งคันเลย
<laughs>
โอ้หมดไปเท่าไหร่
ครับ ทำเท่าไหร่พี่ 70,000 กว่าบาทครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ใจรักจริง
นี่กำลังขึ้นเรือ นะครับ ลุยโรดโรด ถึงครับ อันนี้ข้ามแพ ฝั่งปู่เจ้าสมิงพรายไป ฝั่งพระรามสอง เดี๋ยวบรรยากาศใช่ป่ะ ก็ได้อยู่นะ เดินทางคนเดียวครั้งแรกครับ โอ้ ชิลดีเหมือนกันนะนู่นเลยไปฝั่งโน้น ใช่ป่ะเดี๋ยวตรงโน้นหรือไหนวะตรงโน้นมั้ง น่าใช่
นั่นแหละครับ ความสุขของพวกคุณคืออะไรอ่ะ ลองออกไปค้นหา ตัวของพวกคุณเองแล้วกัน เพราะผมก็ไม่มีคำตอบจะให้ ความสุขคืออะไร ความสุขยังไง
นี่ออกมาจากที่เราออกมาไกลนี่เก็บตังค์เรียบร้อยได้เวลาเก็บตังค์ ดูเป็นเท่าไหร่ นี่ครับ 10 บาทเท่านั้น เริ่มแบบพักเรือ ทางนี้ไอ้สายบังคับเลี้ยวอะตอน เกือบชนแม่งเข้าไปเลย ขับเรือเข้าไป ไปเกิดที่แล้ว คราวที่แล้วมาเข้านี่เลย เอ้ยใช่ป่าวะ พี่ครับ โทษนะครับพี่ ข้างหน้านี่มีทางเข้าวะพี่ มีใช่ป่ะพี่ขอบคุณมากครับ ไปแล้ว มาแล้วเลยขึ้นทางด่วนแม่งเลย นี่จริงๆเราแยกนี้นี่ทางออกทุ่งครุนี่เราไปนี่ นี่ลิงลิงลิง ลิงเต็มเลย โอ้ลิงอ้วน มาถึงเรียบร้อยครับเจ้าลิงกัง ตอนนี้ผมอยู่บางขุนเทียนเรียกบางขุนเทียนนี่ดูลิงจิโก้เดินเป็นไง ลิงมันเดินเต็มไปหมดไม่กลัวรถเลยแต่ผมก็กลัวเหมือนกันนะผมก็ถึงแล้วแต่ผมก็กลัวลิงมันกัดเหมือนกัน ผมอยากจะพาเดินไปดูตรงนู้นอ่ะ แล้วเนี่ยลิงมาเต็มไปหมดดูท่ามันนอนเลย แม่งนอนโคตรสบายเลย แต่ผมก็ไม่รู้อ่ะว่าเขาไอ้นี่หรือเปล่าเขาให้จอด ดูลิงหรือเปล่านะแต่ผมอยากจะเดินไปเหมือนกัน ผมเพิ่งเคยผ่านมานะครับ
ปกติเขาก็ให้จอดให้
และเขาซื้ออาหารให้ที่ไหนครับ
แล้วเป็นที่ข้างทาง
อ๋อ ขอบคุณมากครับ ปกติเขาก็จอดกันเขาบอก ผมพาไปดูลิง หมด ลิงมันซนมาก เขาบอกว่าจุดให้อาหารลิงนะเนี่ยผมเดินมาอยู่ จะโดนลิงเกาะหรือเปล่าเดี๋ยวเราคอยดูนะ มาแล้วลิงเจ้าถิ่นมาแล้ว โหลิงเต็มเลย ผมว่าจริงๆเราขึ้นโดรนได้นะ แล้วก็บินดู ถ้าสมมติว่าผมโดนลิงกัดอะทำไงอะ <laughs> ผมต้องไปฉีดยาที่ไหนอะ ดูดิ ดูเจ้าฝูงลิง ฝูงลิงมาคือมา ตัวโคตรใหญ่เลยเจ้าลิงเอ้ย ดูมันเกาะรถเขาดิ ไปขอของกินเว้ย มาไปขอของกินน่ะแก ดูเต็มไปหมด <laughs> เล่นเสาไฟแล้ว ความจิกโกออกมาแล้วรถก็มาแล้วนี่ รถก็มา ดูโอ้โหความจิกโกของลิง เจอกันนะพักพวกบ๊ายบาย ผมได้เวลาที่ผมต้องกลับแล้ว เจอกันลูก ไม้เท่าไหร่ครับ
บาทครับ
แล้วก็เอา อันนี้20ครับ
ถ้าผมพูดเรื่องนี้ขึ้นมาทีไรอ่ะผมจะนึกถึงเพลงของ นักปูพงษ์สิทธิ์เพลงหนึ่งอ่ะ ชื่อเพลงขอโทษมั้งน่าจะเพลงนี้นะผมฟังเพลงนี้ปุ๊บแล้วผมคิดอยากจะออกไปใช้ชีวิตอยากจะอยู่กับ คนรอบๆตัวผมอาจจะอยากจะอยู่กับครอบครัวกับเพื่อน อยากจะใช้ชีวิตไปด้วยกัน สำหรับผมนะความคิดส่วนตัวผมว่าถ้ามัวแต่ทำงานจนไม่มีเวลาเลย เงินก็ไม่ใช่คำตอบทุกอย่าง สำหรับผม แต่ถ้าผมมีเวลาได้อยู่กับครอบครัว ไม่ได้เดือดร้อนไม่ได้ลำบาก เงินทองอาจจะไม่มากมาย แต่ผมมีความสุขกับมัน ออกไปหาความสุข ของตัวเองให้เจอนะครับ ขอให้เป็นวันที่ดีสำหรับพวกคุณ สวัสดีครับ